ซึ่งเมื่อวานค่ะ ขอบอกไว้เลยค่ะว่าโอ้โหน้องเนี่ยถือว่ามาบริการแขกดี
ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนะครับจานเต้ยนะครับก็
เหรอฮะ
มากค่ะพี่เอกกี้ค่ะใช่ค่ะรู้งานมากมานหมกกระพือปีกมาเดินผ่าน
มาลงวิ่งนะครับ วิ่งเทรลนะครับชีวมณฑลนะครับที่สแกราช
เหมือน
ถนน
นะครับ
รู้เหมือน
มาโชว์ความ
ก็
รู้
เดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะทำเวลาได้เท่าไหร่ครับเห็น
สวยงาม ใช่ค่ะทั้งน้องตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเลยค่ะเพราะปกตินะคะน้องตัวเมียจะ
ทางพิธีกรนะครับแจ้งว่า
ครับ
ขี้อายหน่อย
อ๋
ขนาดมืออาชีพนี่
แต่ว่า
อ
ยังวิ่งกัน 4-5 ชั่วโมงนะครับ
น้องตัวเมียเมื่อวานเนี่ยรู้งานค่ะบริการใกล้ชิดมาก
ครับเดี๋ยวตอนนี้
วันนี้อาจจะมีสิทธิ์ได้เจอใช่ไหมฮะ
ผมก็พร้อมมากนะครับ
ใช่ค่ะเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าปกติเวลาที่พาน้องๆนะคะนักเรียนที่มาค่ายเดินป่าเนี่ย
เดี๋ยวดูกันว่าเราจะ ทำเวลาได้เท่าไหร่แล้วก็สักครู่ก็จะเปิดงานแล้วครับ
ครับ
ก็อาจจะได้เจอบ้างแต่ว่าไม่บ่อยนักวันนี้ค่ะพี่ๆค่ะท่านไหนที่อาจจะมาไม่ทันเมื่อวานนะคะวันนี้ก็ลุ้นค่ะอาจจะมีสิทธิ์ได้เจอน้องไก่ฟ้าพญาลอที่ถือว่าเป็นหนึ่งใน signature ของที่สแกราชด้วย
เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูด้านนอกเนาะ ครับคนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ วิ่งเทรลของเรา 16 กิโลเนี่ยวิ่งอยู่ ทั้งหมด
ครับผมก็เดี๋ยวเวลาอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเรา
120 กว่าคนนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่า
5:50
ลักษณะ
นะครับเราก็จะมาออกกำลังกายร่วมกันนะครับเราขอเชิญด้านหน้าเลยนะครับตอนนี้ทีมงาน
ในผืนป่าเนี่ยที่เขาบอกว่าสวยงามจะเป็นอย่างไรนะครับเนาะ ถ้าโชคดีก็เราก็จะได้พบกับ
โรงพยาบาลวังน้ำเขียวพร้อมแล้วนะฮะ
ไก่ฟ้าพญาลอนะครับนะเดี๋ยวเราดูกันว่า วันนี้ ผลจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับ
ขอเชิญนักวิ่งทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้
วอร์มครับท่านผู้ชม
แล้วค่ะมีบางท่านนะคะมีท่าเสริม
วอร์ม โอเคนะครับวอร์มเสร็จแล้ว เหงื่อซึมเลยครับ heart rate พุ่งไป140 150เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นพิธีการเปิดนะครับเปิดงานของทางเจ้าหน้าที่ทางคณะผู้จัดนะครับ
เท้านะครับ
เหงื่อซึมนะครับ
ก็ ท่านเรียนท่านสสนรเศรษฐ์สิริโรจนกุลนะครับ สมาชิกสภาองค์การสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 12 ครับที่ น่ารักของพวกเราทุกคนนะครับท่าน หัวหน้าส่วนราชการ
โอเคครับ ครับตอนนี้
ขอเชิญนะคะท่านไหนที่พร้อมแล้วนะคะนักวิ่งเทรลระยะ 15 กิโลนะคะ
เตรียมปล่อยตัวแล้ว สำหรับเทรลเรา 15 กิโลเขาปล่อยตัวก่อน
ขอเรียนเชิญค่ะ
เขาให้เรามาอยู่จุด
ก็ขอบพระคุณนะคะ
สตาร์ท
นะครับก็ขออนุญาตนักวิ่งเทรลก่อนนะครับ สุขภาพรอก่อนนะครับ เทรล15 กิโลนะครับให้ไปรอยังจุดปล่อยตัวนะครับและเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับท่านสส ท่านผอ.สุรชิตนะครับบริเวณจุดปล่อยตัวด้วยนะครับบริเวณจุดปล่อยตัวนะครับท่านผอ.สุรชิตเชิญนะครับ
จุดสตาร์ทนะครับ เราปล่อยตัวนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้า ได้สว่างแล้วครับเราเตรียมปล่อยตัวนะครับของเทรล15 กิโล ครับปล่อยตัวแล้ว ค่อยๆไต่ขึ้นเขาครับเห็นว่าแจ้งว่า4 กิโล ไม่ต้องรีบครับ เวลามีเยอะ ไปลุย ครับ ตอนนี้หลังจาก ขึ้นมา ประมาณ500 เมตร ครับ เราเข้ามาในผืน ที่ถนนครับพื้นดิน ค่อยๆเกาะกลุ่มไป โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับตอนนี้ผม ผ่าน4 กิโลมาละ ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นครับ ขึ้นยาวเลย ผ่านจุด เติมน้ำนะครับจุดเติมพลังมา2 จุดละ ไปกันต่อครับ ทางค่อนข้างจะโหด สำหรับคนที่วิ่งเทรลครั้งแรกอย่างผมนะครับ ปกติวิ่งแต่รถ ลองดูครับว่า จะจบที่เท่าไหร่ ไปต่อ ครับ หลังจากวิ่งมาสักระยะหนึ่งผมยังอยู่ในป่าอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ออกเลย แล้วก็ยังไม่เห็นจุดมุ่งหมายเลยครับกิโลนี้กิโลที่ 5นะครับ ตอนนี้ด้านหลังก็ไม่มีใครแล้ว วิ่งห่างๆมาแล้ว ครับบางครั้ง เวลาเราได้ลุยสนามจริงนะครับมันบ่งบอก ถึงการฝึกซ้อมฝึกฝนของเราว่า เราฝึกหนักแค่ไหน ซ้อมหนักแค่ไหน นะครับ อะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ย ปกติวิ่งเพจ5เพจ6วันนี้เจอเพจ12โอเคไปต่อ หลังจากที่ผม อยู่ในป่าพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ถึงถนนแล้วถึงถนนแล้วเฮ้ย แต่โมฉัน โอ้ยโมฉัน ขับมาสักระยะหนึ่ง มีลูกน้อง <laughs> ไม่รู้มาจากไหนครับวิ่งตามตูดผมมานี่ ไม่มีอะไรให้กินด้วย ตอนนี้หลังจากผ่านจุด พัก จุดหนึ่งมาแล้ว ผมก็ได้เติมน้ำไป2จิบแล้วก็ มาต่อเลยนะครับผมก็เข้าป่าอีกรอบหนึ่ง โอ้โห ตอนนี้หวดไป6 กิโลแล้ว ครับ เหตุเผื่อไม่สนนะครับเอาให้จบพอ นะครับ เพราะพื้นที่ทางเนี่ยทำความเร็วไม่ได้ครับมีเนี่ยกิ่งไม้หักอย่างเงี้ยครับ คือมันเป็นความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่สุดนะครับเพราะว่า คือถ้าเป็นทางที่สัญจรหรือว่ามีคนใช้หรือมีคนเข้ามาหาอะไรเงี้ย ผมว่าเขาตัดแต่แหลกหมดแล้วครับ ตอนนี้คือดีมากนำไปแล้วครับ หัวหน้า โอเค ไปกันต่อ กิโลที่ เกือบ10 กิโลแล้วครับ วันนี้ไม่ได้ถ่าย บางช่วงมัน เป็นทางน้ำตกครับมันถือกล้องไม่ได้ ตอนนี้เป็นทางเรียบละแต่แรงผมหมดละผมเติมเจล ค่อยๆไปตอนนี้เป็นป่าแบบนี้อยู่ เขาบอกว่าหลังจาก10 กม.ก็จะเป็น ทางปกติ ครับ ก็โอเคไปกันต่อ ครับตอนนี้ กิโลเมตรที่10หน่อยๆนะครับ หิน เยอะมาก โอ้ รองเท้าด้วย ตาย ค่อยๆไต่ลงไปครับเขาบอกว่าหลังจาก จุดนี้ไป2 กิโลเนี่ย คือจะไม่มีหินแล้วครับ มันทำอะไรวะเนี่ยโอ้ กิโลที่1กิโลที่1โอ้ย ที่ชายน้ำเนี่ย เรายังเกาะกลุ่มผู้นำอยู่นะ ไปโอ้ย โอ้ย แม่งเกือบล้ม เดี๋ยวผมขอเก็บกล้องก่อน ครับ มาถึงกิโลที่ประมาณ12แล้วครับ ผม ไม่มีหินแล้วครับ แต่ ผมดันมอนิดนึง ไหวไหม ต้องไหวดิ เกินครึ่งทางมาแล้ว ก็ยังเป็นป่าอยู่ เดี๋ยวผมจะวิ่งคุม โซนไปเรื่อยๆเนาะ จะได้ เวลาที่ดีกว่านี้หน่อย ไม่น่ามีใครตามหลังผมมา เหนื่อยเว้ย ไปต่อ ครับกิโลเมตรที่13อีก2กิโล นี่กำลังดันเนินอีกแล้ว โอ้ย เนินเยอะ โอ้ แต่ก็ประทับใจนะครับ มันดิ ครับเดี๋ยว ผมกำลังเข้ากิโลเมตรที่14โอเค ไปต่อจ็อกกิ้งต่อ วิ่งเทรลมันก็จะอย่างนี้แหละครับเหงาๆหน่อย เพราะว่าผมผู้นำเขาก็ไปละ แล้วเราก็ตาม ครับ กำลังจะเข้ากิโลที่14นิดนึง ก็โอเคอยู่ครับ สำหรับรองเท้า วีอิง รองเท้าแตะวีอิงนะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับแต่ว่าผมลองซื้อดู ก็ได้ทั้งเทรล ได้ทั้ง ถนน นะครับ ไปเรื่อยๆครับ เทรลแรกของเราครับผมว่า ได้ประมาณนี้ผมก็โอเคพอใจอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ เดินสวนเข้ามา ครับพี่ ไกลยังใกล้ถึงยัง
เกือบ3 โลครับ
โอเค เจอพี่ครับเขาก็บอกเกือบ3 โลก็มัน16 โล 400ครับ เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมไปต่อหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวมีคนดันท้ายมาเดี๋ยวจะ ไปไม่ได้เดี๋ยวอันดับจะเสีย แต่คงไม่ได้ติดหรอกครับแต่ว่า สิ่งแรกถ้ามันชนะใจตัวเองนะครับในเรื่องของการเอามาใช้กิจกรรม ใช้เวลาว่าง เอาให้เกิดประโยชน์แล้วก็ต่อร่างกายไม่รู้เกิดประโยชน์ไหมไม่มั่นใจโอเค วิวสวยๆไปต่อดันต่อดันต่อ ครับ กิโลเมตรที่14กำลังเข้าที่15ระยะทางก็จะมีพี่ๆว่าพวกกู้ภัยแล้วก็พวกเจ้าหน้าที่ครับจะมาวิ่งคอยตรวจเราอยู่ ก็จะมาดู ความปลอดภัยนะครับว่า มี นักวิ่ง ฉุกเฉินหรือไม่นะครับในจุดแต่ละจุดก็ที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้ ก็ผ่านมาหลายคนนะ 4-5 คนแต่ไม่ได้ record ไว้ ก็ ในกิโลเมตรที่13มันจะเข้าที่14แต่ว่าในป้ายของเขาที่เขาระบุ มันเข้า14แล้วค่ะ ก็อีกนิดเดียว ไปต่อ200 เมตร ขอบคุณครับ
การวิ่งเทรลในครั้งนี้นะครับ ลำดับที่